ไฟห้อยระย้าโซล่าเซลล์ของ MODI สิบ เมตร ยี่สิบ หลอด กี่ครั้งก็ตรงปกทุกรอบครับกับไฟห้อยระย้าโซล่าเซลล์ของ MODI นะครับผมสั่งมาตัวนี้ สิบ เมตร ยี่สิบ หลอดครับหลอดใหญ่ๆแบบนี้เหมือนเดิมครับตรงปกทุกรอบครับมาพร้อมแผงโซล่าเซลล์ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นซิลิก้าออกไซด์แผ่นดำๆแบบนี้ครับแต่เก็บประจุและมีความทนทานนะครับใช้งาน สิบ สิบ ปีใช้ไปเลยครับทนมากครับมาพร้อมแบตเตอรี่รุ่นใหม่ครับอยู่ด้านหลังแผงแบบนี้นะครับตัวนี้เขาก็เก็บประจุไฟแล้วพร้อมใช้งานแล้วครับตัวนี้ครับนี่ครับเริ่มเก็บประจุไฟแล้วนะครับมาพร้อมอุปกรณ์การติดตั้งแบบนี้นะครับอุปกรณ์เข้ามาพร้อมครับแล้วก็นี่ครับ ติดตั้งแผงหรือจะติดตั้งแบบปักสนามกับพื้นก็ได้นะครับตัวนี้ครับติดตั้งประกอบง่ายครับนี่คือผมสั่งมา เยอะมากๆครับฝั่งนู้นคือติดมาปีจะสองปีแล้วครับก็ยังแบบสว่างได้ทั้งคืนถึงเช้าและตัวล่าสุดที่ได้มาก็อยู่ตรงนี้นะครับ คือให้ความสว่างแทนความสว่างได้เลยแถมได้ความสวยงามด้วยนะครับยิ่งใครอยากจะได้ ความสวยงามแบบไม่ต้องเสียค่าไฟตัวนี้เลยครับสว่างได้ทั้งคืนถึงเช้าเดี๋ยวดูความสว่างกันนะครับ ค่ำมาฟ้ามืดไฟก็จะติดเองแบบนี้เลยครับสำหรับใครที่กำลังตามหาไฟระย้าสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับสินค้ามีให้แล้วที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายเลยครับ สว่างได้ทั้งคืนถึงเช้าครับรุ่นนี้สวยมาก